นี่ครับอาจารย์อุปกรณ์มันก็มี สลิงครับ สลิงแล้วก็ใส่ไก่ครับใส่ไก่รถจักรยานเน่านะครับ แล้วก็บดหัวหารหมูครับ หัวหารหมูหน่อยหมูนุ่มเฮานะครับบดให้มันเป็นผงนะครับ แล้วก็สิมาผสมกับน้ำครับ ผสมกับน้ำนี่เหลวเด้อ ผสมให้เป็นน้ำประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับประมาณช้อนหนึ่งครับ
ให้ส่ำนี้ ต่อตัวต่อเทื่อ
ต่อครั้งครับ ต่อเที่ยงแลงครับ หรือว่าเช้าแลงก็ได้ครับ แต่ว่าผมสิป้อนเช้าเที่ยงแลงครับ นะครับก็คนเข้ากันนะครับเด้อ เดี๋ยว สิเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ คนเข้ากันครับ
ให้เป็นคือยังคือผสมนมนี่แหละ
นี่ครับประมาณนมนี่นะครับแค่ยังคล้ายๆนมนี่ครับ นะครับ
สปริงออกมา
นี่ครับ ที่ได้เอาดินแบบที่ใส่รถนะครับแต่มันกับมันมันยังไง ถ้าดูดปุ๊บมันจะดูดขึ้นยากครับ ที่ใช่ คนเข้ากันแล้วกับที่เนี่ยสลิง ประมาณนี้
เทสับให้พอดี
สลิงนี่มันจากซีซีเอาตัวซีซีหนึ่งบ่เฮ้ยบ่แม่น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าซีซีวะ
แม่น
ยี่สิบห้าซีซีครับ
แล้วไล่อากาศออกนำ
แล้วก็ได้อากาศน้ำด้วย ครับนี่ครับนี่ประมาณนี้ครับ เอามีดูเดี๋ยวจบไปเลย นี่สองตัวครับสิป้อนส่งคนอีกกันครับนี่ก็ได้ครับ <laughs> สองตัวนี้จะป้อนส่งคนอีกคือกัน นะครับ อาจารย์ระวังได้ของอาจารย์บินเป็นไหน จะปล่อยมือเด้อ ประคองมันไหวประคองไหวนะครับจ้าว่าปากเนี่ยนะครับผม
อ้าปาก
ครับเพิ่งได้ ใส่เวลาแป๊บเดียวครับ ในการป้อนครับ
หมดลงเว้ย
ตันวะ เดี๋ยวลงแล้วลงแล้วลงแล้ว แบบประมาณนี้นะครับสีหอดเหนืองเลยนะครับสีกระไปมันจะเขาในเหนืองเลยครับ
อิ่มเรียบร้อย
เรียกว่าแน่นจริงๆครับ เหนืองแน่นเลย <laughs> นะครับเป็นการเซ็ต เรียบร้อยครับ ครับแน่นครับ เหนียวมันเหนียวพับได้เออ อ่าเรียบร้อยครับแน่นจริงๆครับ
จบ
จบครับไปตัวหนึ่ง นะครับเอาตามนี้นะครับนะเฮ็ดตามผมเฮ็ดนี่นะครับ